oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ครับวันนี้วันดีครับเป็นด็อกเตอร์โย่งแล้ว
<laughs> ก็ดีใจครับ สิ่งที่เราไม่ได้หวังแล้วก็ไม่ได้คาดคิดไว้ก็ พอได้รับมอบ แบบนี้ให้ได้มีโอกาสรับพระราชทานปริญญาครั้งนี้ก็ดีใจมาก
ครับ
ดีใจมากครับ
น้าโย่งครับอันนี้เป็นปริญญาเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับคณะอะไร
ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ครับผมสาขาวิชาภาษาไทยครับผม
อืม
เขินๆไหมคะกับคำว่าดรโย่งพอคนเรียก
คนนี้ <laughs> มีแต่คนเรียกน้าโย่งน้าโย่งมาก่อนบางคนเขาก็แซวดรโย่งดรโย่งก็เขิน ครับ
น้าโย่งภูมิใจไหมครับเพราะว่า อาจจะแบบน้าโย่งอาจจะไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้แบบ
ไม่คาดคิดว่าจะได้มันก็
อะไรเงี้ย
ภูมิใจแหละว่าสิ่งที่เราทำผ่านมาเนี่ย มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของการอนุรักษ์ภาษาไทยอย่างที่ท่านผู้ใหญ่ที่ ให้โอกาสนะครับได้มอบรางวัลนี้ให้เนี่ย ก็ภูมิใจมากครับผม ในสิ่งที่เราทำผ่านมาแล้วก็เราก็จะทำต่อไปแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารักที่จะทำอยู่แล้วด้วยครับผม
เกณฑ์การพิจารณาค่ะ
ครับก็ใช่เกณฑ์การพิจารณาครับผมก็สืบสาน อนุรักษ์ภาษาไทยสืบสานศิลปะพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับผม
เพลงฉ่อย
เพลงชอยลิเกเพลงแหล่เพลงอีแซวลำตัดเพลงเรือเพลงขอทานที่ร้องเนี่ยก็น้าโย่งก็ พยายามถ่ายทอดออกไปอยากให้เด็กๆรุ่นหลังได้รู้ นะได้ซึมซับให้รับบ้างเนี่ยคนของเก่าๆไม่อยากให้หมดไปมัน เรารักอ่ะ
น้าโย่งรู้สึกไงบ้างครับที่แบบหลายๆคนเล็งเห็นความแบบคุณค่าในสิ่งที่น้าโย่งได้ทำมา ให้แบบเป็นสมบัติของลูกหลานอะไรเงี้ย
สิ่งนี้เราเห็นคุณค่าของเราอยู่เรา ก็ทำและด้วยใจรักแล้วยิ่งมีคนเห็นคุณค่าไปด้วยเนี่ยเราก็ยิ่งภูมิใจเราก็อุ้ยดีใจมากเลยตอนนี้ คนมองเห็นคุณค่าในสิ่งนี้ เยอะแล้วนะ
อืมอืม
ถึงขนาดที่ให้โอกาสได้รับรางวัลรับปริญญาแล้วนะโอ้ยภูมิใจ
เอออย่างตอนที่ทางมหาลัยติดต่อมา น้าโย่งเป็นไงบ้างฮะตอนนั้น
ดีใจก็ตกใจแหละ
ตกใจ
<laughs> ดีใจด้วยผสมตกใจแหละน้าโย่งอ่ะอุ้ย ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเป็นด็อกเตอร์หรอ
<laughs> ไม่คิดนะ ไม่ได้คิดนะฮะครับผมเพราะว่ามันคงหวังไม่ได้นะ หวังไม่ได้เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ามันอยู่ในสายตาของท่านผู้ใหญ่ไหมอะไรไหม
อย่าง
ฝากอยากบอกอะไรถึงเด็กๆ
อยากบอกเด็กๆก็คือภาษาไทยกับ ศิลปะพื้นบ้านเนี่ยนะเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ เราเป็นเจ้าของภาษาเราก็ต้องใช้ภาษาให้สวยเขียนให้สวย <laughs> เงี้ยนะไม่ว่าเรื่องการพูดการเขียนแล้วก็ในเรื่องด้านศิลปะก็กลัวจะหมดไปด้วยก็ฝาก เด็กรุ่นหลังนะครับให้ซึมซับแล้วก็ ฝากแล้วเนี่ยเด็กรุ่นหลังเนี่ยอยากฝึกอยากหัดแต่ว่าพอฝึกพอหัดพอร้องเป็นแล้วเล่นเป็นแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีงานอ่ะเขาจะฝึกมาทำไมตรงนี้จุดใหญ่ก็เลยอยากจะขอ ให้ผู้ใหญ่ที่มี อำนาจที่จะสนับสนุนในด้านนี้ได้เนี่ยก็ ขอช่วยสนับสนุนกับเพลงพื้นบ้านเพราะเขาก็อนุรักษ์ภาษาไทย ด้วยอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าคนที่อนุรักษ์เขาอดเขาไม่มีกินเนี่ยมันก็ไม่มีแรงร้องไม่มีแรงเล่นไม่มีแรงสืบสานถ้าหากว่า งานอำเภองานจังหวัดงานวัดที่เขาจัดกันเนี่ยมีเพลงพื้นบ้าน สักหน่อยนึงติดไปสักหน่อยเนี่ยเขาก็ ยังจะมีกำลังใจเนาะ
แสดงว่าน้าโย่งนอกจากว่าอยากจะอนุรักษ์แล้วก็อยากให้มีพื้นที่ที่จะได้โชว์ในสิ่งต่างๆ
นั่นแหละนั่นแหละให้มีพื้นที่ของเพลงพื้นบ้านจะได้แพร่ขยาย
ให้สืบสานต่อไป
นะ สืบสานไม่อยากให้หมดไม่อยากให้หมดนะครับศิลปะยาวชีวิตสั้นเนาะอายุสั้นกว่าศิลปะถ้าหากว่าไม่มีคนสืบสานหรือไม่มีใครสนับสนุนเนี่ย ศิลปินรุ่นเก่าๆครูบาอาจารย์ก็จะโรยลาแล้วก็ลาจากไปก็ ศิลปะก็คงก็ไม่ต่างกับอายุก็คงจะจากไปด้วยถ้าหากว่าไม่สนับสนุน
อย่างนี้น้าโย่งมีแบบไปเป็นวิทยากรตามแบบมหาลัยหรือโรงเรียนต่างๆไหม
มี ฮะไป ครับไปโรงเรียนครับผมถ้าเชิญไปก็ไป
ก็ไปเรื่อยๆอืม
ครับผมไปสอนไปแนะนำอะไรเงี้ย
เป็นไงฮะ
ตามสไตล์น้าโย่งอ่ะ
พอเราได้ไปเห็นเด็กๆที่เขาสนใจจริงๆอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยเขาสนใจ มีเด็กสนใจเยอะ ที่จะร้องเพลงพื้นบ้านเนี่ย เพราะเขาแต่งกันร้องกันเนี่ยภาษามันก็เป็นภาษาสวยอะภาษาสมัยใหม่สมัยเก่ามันสวยหมดเป็นภาษาไทยเนี่ยนะ
แล้วเวลาได้ฟังเด็กๆ
ชื่นใจโอ้ยชื่นใจเอง ชื่นใจว่าเอ้ยเขาเป็นด้วยเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย คำคล้องจอง บางคนด้นเลยนะเด็กแว้น <laughs> เด็กแว้นแบบว่ามอเตอร์ไซค์ล้มไอ้ ข้อศอกถลอกปอกเปิกเลยเขาจอดกันอยู่มุมถนนนะพอเราขับรถผ่านไปเราเปิดกระจกมองไปอีกครั้งเขาด้นสดใส่เลย เฮ้ย เราว่าเฮ้ยเพลงฉ่อยเพลงพื้นบ้านมีชีวิตชีวานะ
แต่เป็นด้นตามสไตล์เด็ก
ตามสไตล์เด็กเขาก็เป็นอะ ตามสไตล์เขาก็สนุกปากเขา ก็ชื่นใจ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะน้าโย่งขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ